นายอรรถนิติ ดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล100 วันพระราชทานศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูร เวลา 10 นาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติ ดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศาลา 11 วัดมกุฏกษัตริยารามในการบำเพ็ญพระราชกุศล 100 วันพระราชทานศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูรซึ่งสิ้นชีพตักใสด้วยภาวะเลือดออกในทางเดินอาหารเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2568 สิริชันษา 94 ปี โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยเมื่อเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาศีลแล้วพระราชาคณะให้ศีลจบและพระสงฆ์10 รูปถวายพรพระจบแล้วผู้แทนพระองค์ประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่ผู้เป็นประธานสงฆ์ ส่วนปิ่นโตภัตตาหารนอกนั้นให้ทายาทประเคน จากนั้นผู้แทนพระองค์ประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแล้วกรวดน้ำพระสงฆ์อนุโมทนาถวายอดิเรกผู้แทนพระองค์ไปกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ